ที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวันวันหนึ่ง เวคณสปริพาชกเข้าเฝ้า ณ ที่ประทับ ได้ยกเรื่องวรรณะของลัทธิเป็นบทสนทนากับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้ทรงหักล้างคำสอนเรื่องนี้ เหมือนที่ตรัสแก่สกุลุทายิปริพาชกทุกประการ เมื่อทรงอธิบายเรื่องวรรณะให้เวคณสะเข้าใจดีแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสถึงความสุข ทรงยอมรับว่ากามคุณห้าคือรูปที่ตาเห็น เสียงที่หูได้ยิน กลิ่นที่จมูกได้ดม รสที่ลิ้นได้ลิ้ม สัมผัสที่กายได้ถูกต้อง ในฝ่ายที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่พอใจ ความสุขกายสุขใจที่เกิดขึ้นจากกามคุณทั้งห้านั้น จัดว่าเป็นกามสุข แต่มี